สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปักลายแบบ3มิตินะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ปักลงไปค่ะ ความยาวก็ ประมาณนี้นะคะ ใช้ไหม6เส้นนะคะ ไหมที่เราใช้จะเป็นสีฟ้าค่ะ นี่นะคะ ให้เราเริ่มจาก ปักขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงซ้ายสุดนะคะ ปักขึ้นมาตรงซ้ายสุดค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ พันที่เข็มหมุด1รอบนะคะ แล้วก็ ปักลงไปค่ะ ปักลงไปแล้วก็ปักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตรงกลางนี่นะคะ ค่ะ ปักขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น3แถวนะคะ 1 2 3นะคะ แค่3แถวนะคะ แล้วก็พันเข็มหมุดอีกรอบนึงนะคะ แล้วจากนั้น ให้เราเริ่มเดินไหมจากตรงนี้นะคะ ตรงเส้นที่1นี้นะคะ เป็นเส้นแรกนะคะ นี่นะคะ ขึ้น1ลง1แล้วก็ขึ้นอีก1นะคะ แล้วก็ ระหว่างนี้นะคะ ไหมตรงนี้น้องๆจะต้อง ดึงให้ตึงนะคะ พร้อมกับเนี่ยค่ะ ดันไหมขึ้นมา ดันไหมขึ้นไปนะคะ ให้แน่นนะคะ เพื่อที่ว่า เวลามันออกมาหัวมันจะได้แหลมๆนะคะ นี่ก็ ดันไหมขึ้นไปแน่นๆค่ะ นะคะ ขึ้น1ค่ะ เว้นไว้1แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ขึ้นมา1แล้วเรา จะเว้นไว้แบบนี้ก็คือเดินสลับไปมาแบบนี้นะคะ เดินสลับไปมาแบบนี้จนกว่า จะจบแถวเลยค่ะ แต่ว่าทุกครั้งอย่าลืมดันไหมขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ จะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ห่างเกินไปนะคะ ดันขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ ดันใหม่ทุกครั้งนะคะ ดันใหม่ขึ้นไปทุกครั้งค่ะ ก็เราจะเดินไปเดินมาแบบนี้ประมาณ 14-15 รอบนะคะ นี่ก็ใกล้จะจบแถวแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดินไปอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เวลาเราจะจบนะคะ เราก็ปักลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ ดึงเข็มหมุดขึ้นมาได้เลยนะคะ มันก็จะเป็น3มิติแนวตั้งแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกรณีแค่3แถวนะคะ นี่ค่ะ